สองหมื่นโลครับ
สองหมื่นกิโลเมตรนะครับ
อันนี้ทำอะไรมั่ง
อันนี้ตามคู่มือเลยจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเครื่อง
อืม
นะครับ
เริ่มไส้กรองแล้ว เริ่มมีไส้กรองก็เปลี่ยนแล้ว
เริ่มมีไส้กรองน้ำมันเครื่องเข้ามา
ทั้ง หนึ่งจุดเก้า สามพัน เลยไหมครับ
ครับ หนึ่งเก้าและ
อ๋อ
สามพัน ค่าใช้จ่ายรวมแวตจะอยู่ที่
ราคาราคาเท่าไหร่ ลด แปดร้อยเหลือ
เหลือหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท
ไอ้ หนึ่งหมื่น สองหมื่น โลแรกเนี่ย มันมีอะไรที่ต้องทำมากกว่า ที่เราต้องมาเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องไหมอาจารย์เบียร์
ตัวนี้เนี่ยทางศูนย์บริการจะมีการตรวจเช็คแปดระบบ สามสิบ รายการให้ฟรีทุกครั้งที่นำมาเข้าศูนย์ ระบบหลักคือระบบเครื่องยนต์
ครับ
ระบบไฟช่วงล่างส่งกำลัง ระบบเบรกระบบรองรับน้ำหนัก
อันนี้คือตรวจเช็ค ตรวจเช็คฟรี
ตรวจฟรีให้ทุกครั้ง
อืม
รวมถึงตรวจเช็คแบตเตอรี่ทุกครั้งที่นำรถเข้ามาสภาพของยาง
อืม เคยได้ยินว่ามันต้องมีการสลับยางอะไรอะไรเนี่ย
ตัวนี้เนี่ยการตามคู่มือการสลับยางถ่วงล้อ
ไม่แน่ใจ ครับ
จะต้องมีการสลับยางทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร เพื่อเฉลี่ยหน้ายางหน้าและยางหลังเนี่ยให้มันสึกหรอเท่าๆกัน
อ๋อ
การเช็คศูนย์ล้อจะปรับตั้งศูนย์หรือไม่ปรับตั้งศูนย์ดูตามความเหมาะสมหรือตามอาการที่ลูกค้าแจ้ง เมื่อเจอรถลูกค้าเกิดมีอาการกินยาง
อืม
หรือการสึกหรอของยางผิดปกติ
ครับ
ศูนย์ล้อผิดปกติเลี้ยวผิดปกติ เราจะแจ้งให้ลูกค้าทราบและทำการแก้ไขด้วยการสลับยางถ่วงล้อตั้งศูนย์ ราคาสลับยางถ่วงล้อตั้งศูนย์นี่เป็นรายการดูแลรักษาเพิ่มเติม หรือการบำรุงรักษาพิเศษ
แยก แยกกัน
แยกออกมาจากรายการเช็คระยะนะครับ อันนี้ลูกค้าต้องเป็นผู้ชำระค่าใช้จ่ายเอง
อืม
ค่าใช้จ่ายในการสลับยางถ่วงล้อและตั้งศูนย์นะครับจะอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทในแต่ละครั้ง
ใช่ ไม่เกินหนึ่งพันบาท
นะครับแล้วก็ตะกั่วที่เราใช้ถ่วงล้อ
อ๋อ ครับ
ก็จะเบิกไปตามจริงที่ใช้
ใช่